ถอนเงิน 4%หรือการที่เรากำลังจะใช้ guideline 4%ในการบริหารเงินหลังเกษียณนะคะ ก็คือสมมุติค่ะ สมมุติวันเกษียณนะคะ เรามีเงิน 10 ล้านค่ะ ปีแรกนะคะ เราจะถอนเงิน 4%ของ 10 ล้านค่ะ ก็คือปีแรกนะคะ เราจะถอนเงินเป็นจำนวน 400,000 บาทออกมาใช้ค่ะ ปีที่ 2 นะคะ เราจะถอนเงิน 400,000 บาทที่บวกกับอัตราเงินเฟ้อแล้วนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าอัตราเงินเฟ้อเราให้เป็น 3%ค่ะ หมายความว่าเราจะถอนเงิน 400,000 กับอีก 12,000 บาทมาใช้ รวมเป็น 412,000 บาทในปีที่ 2 ค่ะ ปีที่ 2 เราถอนเงินไปแล้ว 412,000 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขตั้งต้น แล้วถามว่าปีที่ 3 เราจะถอนเงินเท่าไหร่ เราจะถอนเงิน 412,000 บาท บวกกับเงินเฟ้ออีก 3%ค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ ปีที่ 3 เนี่ย เราจะถอนเงินเป็นจำนวน 424,360 บาทค่ะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่บุญทำออกมานะคะ เราจะตั้งต้นด้วยเงิน 400,000 บาทนะคะ ถอนจากเงินก้อน 10 ล้านค่ะ แล้วเราก็จะมีการถอนเงินด้วยการปรับอัตราเงินเฟ้อไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเงิน 10 ล้านบาทเราจะจัดพอร์ตยังไงดี ใน original paper อันนี้นะคะ ได้ให้ guideline ไว้ว่าควรจะจัดพอร์ตที่มีสต็อกอยู่ระหว่าง 50-75% ค่ะ ส่วนตัวเลขที่บุญเอาให้ดูเมื่อกี้มาจากการจัดพอร์ตแบบ 60-40 ค่ะ ตัวเลข 60-40 มาจากไหน มาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ในนี้เขามีเล่าแล้วก็ทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าการจัดพอร์ต 60-40 เนี่ย มันให้ผลเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพอบุญเอามาปรับใช้ก็พอจะเห็นนะคะว่าแนวทางนี้ guideline นี้มันสามารถนำไปปรับใช้ให้เราบริหารเงินในช่วงเกษียณได้ค่ะ